I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
สวัสดีครับ ผมมาวินเกมเมอร์นะครับ ก็ในวันนี้นะ ผมอยู่ใน Roblox นะครับ ใน map ที่ชื่อว่า Building a Gaming PC 2 นะครับผมนะ ก็ผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกนะ ดังนั้นครับ เราก็มาดูtutorial กันก่อนเลยนะ Welcome to my internet cafe. Continue. Press the hammer icon ให้ now press the table. โอเค Press and hold this table and drag it to the desired place. Press R on your keyboard to rotate. โอเคอ๋อให้เราวางโต๊ะ โอเค อ๋อ โอเค ต่อมากดรูปคอมพิวเตอร์นะครับ กดที่เคส โอเค เอาเคสมาวาง โป้ง ต่อมามอนิเตอร์ครับ โอ้โห จอแก้ว จอ CRT นะทุกคนนะ จอ CRT ครับ รู้ว่าน้องๆ สมัยนี้ทันจอแบบนี้ก็แบบผมน่าทันนะ สมัยเรียนอนุบาลนะครับ เดี๋ยวเราต้องใส่motherboard ไปก่อน เรียบร้อย แล้วก็ใส่แรม ใส่แถวเดียว ต่อมาติดตั้ง CPU ครับ โอเค แล้วกด exit แล้วก็ you can use this button to teleport to different shops to purchase อะไรเนี่ยนะ โอเค ก็คือไป hardware store กับ furniture store ครับ โอเค จบ tutorial แล้วก็จะได้เงินมา 5,000 ดอลลาร์นะครับ อ๋อ เป็นการเปิดร้านเกม ตัวละ20 3ตัว ผมซื้อโต๊ะ โต๊ะบ้านๆครับ อ่ะ 3ตัว โอเค แล้วจ่ายตังค์ตรงไหนล่ะ แล้วจ่ายตังค์ตรงไหน เดี๋ยวนะ คือเราหยิบของใส่รถเข็นแล้วใช่ไหมทุกคน อ๋อ กดซื้อตรงนี้เรียบร้อย โอ้โห รูดบัตรเครดิตครับ ปรื๊ด เรียบร้อยออกใบเสร็จ กลับมาร้านเราร้านเกม ซื้อที่ดินเพิ่มได้นะ 300 900 โอ้ พอ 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 ไม่เอาละ โอเค ก่อนอื่นครับ ทำโต๊ะเพิ่ม แล้วสายไฟมันจะต่ออ้อมทำมะเขืออะไรล่ะ อ๋อ โต๊ะผมมันทะลุไปข้างหลัง ก็งงอยู่มันมี ผมเอาโต๊ะอีกโต๊ะหนึ่งวางตรงนี้ เราจัดโต๊ะก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อคอมกันนะครับทุกคน นี่ ตรงนี้วางโต๊ะ สองตัวโป้งเข้าไป มันไม่เชิงประกอบคอมขายหรือซ่อมคอมนะ มันเป็น ทำร้านเกม ดูลูกค้าเราครับ เดี๋ยวผมไปซื้อคอมกัน Hardware Store ครับ มีอะไรบ้าง อันนี้จอ เดี๋ยวเราซื้อเคสกันก่อน เลเวล 31 require โอ้ ผมซื้อได้แต่เคสบ้านๆอันละ 50 ผมต้องซื้อ 3 ตัวนะครับผม แล้วก็เมนบอร์ดครับ ต่างประเทศนะ ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกเป็น motherboard CPU ผมซื้อได้แค่อะไรเนี่ย CPU รุ่นธรรมดานะครับ โป่งโป่งโป่ง 3 ตัว แฟน 1 2 3 cooler เอา อ๋อ อันนี้เป็นพัดลมเคส 1 2 3 โอเค 15 item GPU อ่ะ ตัวละ 20 1 2 3 อ่าฮะ แรม ไม่ใช่ tier 2ได้แล้วยัง ยัง tier 1ก่อนอ่ะ 1 2 3 power supply 1 2 3 จอ เฮ้ย ผมซื้อจอนี้ได้แล้ว 1 2 3 ไป 4 เลยไปแทนของเดิมแหละ จ่ายตังค์ รูดบัตรเครดิต ปรื๊ด ออกใบเสร็จเรียบร้อยไป กลับร้านกันทุกคน เอา เดี๋ยวทำไมผมวางจอไม่ได้ โอเค วางเคสก่อน ผมมาไล่ประกอบ อ่าฮะ โอเค เคสเปล่ามันใช้ได้เหรอลูกพี่ Hardware Store ครับ นี่ ไม้สิบคีย์บอร์ด 1 2 3 นี่ร้านเราเดี๋ยวเราไปดูร้านคนอื่นกันดีกว่าปะโอ้โหดูรถดูรถดูรถโอ้โหขับชนกันครับขับชนกันโอ้โหอ๋อนี่ร้าน hardware store มันอยู่ตรงนี้เองนี่ เดินมาก็ได้นะใกล้ๆเองทุกคน ตอนนี้เราเลเวล4แล้วอ๋อนี่จุด spawn มันอยู่หน้าร้านฮาร์ดแวร์นี่นะ ถึงว่าทำไมเมื่อกี้เดินแล้วมันมีป้ายแผ่นที่ spawn อยู่บนพื้นนะ แผ่นอย่างใหญ่เลยทุกคน โอเค อ๋อ เราต้องกด return ออก โอเค motherboard ใส่ motherboard ใส่ CPU ใส่แรม ใส่การ์ดจอ พัดลมเคส heatsink อ้าวผมไปกด disconnect ทำไม โอเค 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 อือฮึโอเค ทีนี้ครับ เรามา edit เครื่องนี้กันบ้าง motherboard ตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับนี่ใส่ CPU ไป โป้ง แรม ปึ๊บ การ์ดจอ อะไรอีก heatsink power supply พัดลมเคส โอเค เดี๋ยวจอขึ้นมาใส่ให้ มีแต่เครื่องไปก่อนนะ power supply ใส่ป้าย การ์ดจอ ใส่ป้าย โอเค มาเดี๋ยวผมใส่จอบ้าง จอ ใส่จอก่อนเป็นไง ปึ๊บ แล้วคีย์บอร์ดเราเป็นคีย์บอร์ดแบบที่2แล้วนะ โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวจอไปอยู่อะไรป่านนั้น จอมานี่ โอ้ย เกมนี้ ติดตรงที่ระบบวางของอะไรมันเออหน่อย อ่ะ วางกับหัวกับหางเลยทุกคน ผมขายจอเก่าทิ้ง เยี่ยม เรามีตังค์ 3,000 แล้ว เดี๋ยวเราขยายร้านเพิ่มดีไหมทุกคน เนาะ เดี๋ยวนะ ไปตรง build แล้วก็ buy more land confirm เหลือตังค์697 โอ้ my god นี่ก็เก็บตังค์รอนะครับ รอ ซื้ออันนี้ใหม่ ซื้อคอมเพิ่มนะครับ นี่ โอ้โห มีไดรฟ์ A ด้วยทุกคน เปิด floppy disk นะครับ เก็บไฟล์ผ่าน floppy disk นะ นี่ไดรฟ์ E เป็นอะไร CD เครื่องอ่านแผ่นนะครับ เยี่ยม มา เดี๋ยวเราไป Furniture Store ดีกว่า ซื้อโต๊ะนะ วี tier 2ก็ซื้อแล้ว tier 3ตัวละ500โอ้โห เกินกำลังครับ ซื้อสัก3ตัวก่อน โต๊ะ tier 2 450ไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวเหรอ เกินงบทุกคน รู้แล้ว เอาอย่างละ2พอ นะ อย่างละ2พอ ปึ๊บ รู้สึกว่าในร้านแล้วพื้นที่ก็เหลือแค่นิดเดียวนะ โหโต๊ะตัวละ6,000ไม่ไหว 1 2 3 ตัวหนึ่ง โอเค จ่าย มาเดี๋ยวเราไปกางโต๊ะไว้ก่อน เพราะเกมนี้แค่โต๊ะเปล่าๆก็ได้ตังค์นะครับ โต๊ะเปล่าๆก็ทำเงินให้เราได้นะ ที่ต่อตามโต๊ะคอมต่างๆในเกมนี้ก็คือ ต่อปลั๊กไฟจากเต้ารับที่ผนังนะครับ ต่อปลั๊กพ่วงออกมาเนาะ แล้วค่อยต่อเข้าคอมกับจอมอนิเตอร์นะครับ แต่ผมว่าถ้าใครที่แบบจำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์เยอะๆเรียงกันเนี่ยนะผมไม่แนะนำให้ใช้ปลั๊กพ่วงนะ เพราะบางทีมันมีเกิดความร้อนได้ แนะนำให้เราต่อสายไฟแบบเป็นเต้ารับเหมือนติดผนังบ้านมาดีกว่านะครับ นะ ต่อแยกออกมาต่างหากเลย พ่วงออกมานะครับ ดีกว่าใช้ปลั๊กพ่วงแบบนี้นะ ดูดิ รถนี่ขับกันแบบวุ่นวายมากเลยนะ เกมนี้นะ โอ้โห ร้านคนนี้เขาใหญ่โต ดูซิคอมเขาเป็นไง โอ้คอมเขาเป็นแบบเนี้ยนะ เคสแบบนี้นะครับ ก็ดีไซน์คล้ายๆกับของ HP Omen หรือเปล่าผมก็จำไม่ได้นะ ที่มันเป็นแบบวางเอียงๆแบบนี้ครับทุกคน เป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรอะสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ น่าจะประมาณนี้แหละมั้ง เดี๋ยวไปซื้อเคสกันดีกว่าปะ จริงเคสตัวถูกสุดก็สวยแล้ว มันเป็นเคสแบบฝาข้างฝาเปิดด้วยเป็นแบบใส 1 2 3 โอเค ซื้อเคสไปไว้ก่อนทุกคน เพราะผมซื้อมา3อันเลยนะเนี่ย ซื้อมาเกิน ไม่เป็นไรเก็บไว้ใช้คราวหน้านะ ลืมวางเก้าอี้ทุกคน มีลูกค้ามันจะมาเนี่ย เอา ผมต้องวางเก้าอี้ห่างขนาดนี้เลย แต่ตอนนี้รู้สึกว่าร้านจะคับแคบมากเลยนะทุกคนนะ ดูดิ โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็ร้านเกมของเรานี่มีกี่โต๊ะเนี่ยนับดิ 1 2 3 4 5 6 โต๊ะนะครับ แต่มีความสมบูรณ์จริงๆมีแค่4โต๊ะ นะ ที่เหลือก็คือมีแต่โต๊ะกับเคสแล้วก็เก้าอี้นะครับ ตรงนี้ป้ายโฆษณาเพียบเลย เอ้า เดินทะลุได้ โอ้โห เฮ้ยตรงนี้ก็มีร้านเกมเหมือนกันนี่ แต่ร้านนี้เขาร้านใหญ่นะครับ แต่ คอมเขาก็เดี๋ยวนะ คือถ้าพี่ใช้คอมแบบ all in one PC แล้วเนี่ยนะ พี่จะมีคอมพิวเตอร์แบบที่เป็นเคสแบบเนี้ยมาตั้งข้างๆเพื่ออะไรครับ รู้สึกว่าตรงนี้จะขาดความสมจริงไปนิดนึงนะ เห็นปะเนี่ยเห็นว่ามันมีแบบพวก USB มีพอร์ตรูหูฟังอะไรนะครับ มันไม่ใช่เป็นแค่จอมอนิเตอร์เฉยๆนะ มันเป็น all in one PC นะ นะ ก็ มันไม่จำเป็นต้องซื้ออีกเครื่องมาตั้งข้างๆนะ อ้าว ผมเพิ่งสังเกตทุกคนตัวเรามันมีหูฟังใส่ด้วย เห็นปะ เห็นปะ เฮ้ย เฟี้ยวฟ้าวดีนะทุกคนนะ เดี๋ยว รถไอ้นั่นมาติดกระจกหน้ารถนะครับ รถเก๋งสีขาว ติดกระจกหน้ารถ รถเมล์ไปนะ มา เดี๋ยวเราวิ่งไปหา content creator กันนะครับ เลเวล 10 นี่เราจ้างได้แล้ว1คน เกียร์ 7,500 พอจ้างไม่ได้ เงินจะไม่พอนะ ก็ เป็นกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ แล้วฝากกดติดตาม TikTok ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ